ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
วันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา เทศบาลตำบลกกโกได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน Thai National Flag Day ประจำปี 2568 โดยในวันที่ 28 กันยายน 2568 นั้น เป็นวันครบรอบ 108 ปี
พนักงานในสังกัดเทศบาลตำบลกกโกกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติ ซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ของประชาชน ของท้องถิ่น และของชาติ
ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2559 เห็นชอบให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปีนั้นเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย Thai National Flag Day โดยให้เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 2560 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 100 ปีเป็นต้นไปค่ะ รวมทั้งกำหนดให้มีการชักและประดับธงชาติในวันดังกล่าว โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และน้อมรำลึกถึงการที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยค่ะ